เมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันด้านยุทโธปกรณ์อย่างเข้มข้นการพัฒนาอาวุธที่มีพลังการยับยั้งสูงจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นขีปนาวุธหนัก SDF ห้าสิบห้า คือผลผลิตแห่งยุคใหม่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความตั้งใจในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารอย่างยั่งยืน ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธทำลายล้างเท่านั้นแต่ยังถือเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคได้อย่างสิ้นเชิง จุดกำเนิดของ SDF ห้าสิบห้า SDF ห้าสิบห้า ถือกำเนิดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาอาวุธปล่อยระยะกลางที่เริ่มต้นในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างระบบขีปนาวุธที่มีความสามารถในการยับยั้งคู่แข่งในระยะไกล โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบจากต่างประเทศ ชื่อ SDF ย่อมาจาก Strategic Deterrent Force หรือกองกำลังยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งสะท้อนบทบาทของขีปนาวุธนี้อย่างชัดเจนว่าไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบในสนามรบเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องมือป้องกันประเทศในเชิงจิตวิทยาและการทูต พิสัยทำการและพลังทำลาย ขีปนาวุธ SDF ห้าสิบห้า มีพิสัยยิงที่ไกลถึง สามพัน กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียตะวันออกสามารถโจมตีเป้าหมายทั้งทางทหารและยุทธศาสตร์เช่นฐานทัพโรงงานพลังงานสนามบินและศูนย์บัญชาการ หัวรบของ SDF ห้าสิบห้า สามารถบรรทุกวัตถุระเบิดได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า ตัน และมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนประเภทหัวรบเช่นหัวรบเจาะเกราะหัวรบระเบิดแรงสูงหรือหัวรบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้สามารถปรับใช้ได้กับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ระบบนำวิถีอัจฉริยะ หนึ่งในจุดแข็งของ SDF ห้าสิบห้า คือระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง I N S Inertial Navigation System และ G N S S Global Navigation Satellite System ซึ่งช่วยให้สามารถตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับวิถีในช่วงสุดท้ายด้วยเทคโนโลยี Radar Seeker ทำให้ขีปนาวุธสามารถหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบยิงเคลื่อนที่แบบ T E L SDF ห้าสิบห้า ถูกติดตั้งบนแพลตฟอร์ม T E L หรือ Transporter Erector Launcher ซึ่งเป็นรถบรรทุกหนักขนาด สิบสอง ล้อที่สามารถเคลื่อนย้ายและยิงได้จากหลายพื้นที่ภาคสนามลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีฐานยิงแบบถาวร ด้วยระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล T E L ของ SDF ห้าสิบห้า สามารถเตรียมพร้อมยิงภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีหลังได้รับคำสั่ง ซึ่งเป็นจุดได้เปรียบสำคัญในการรบที่ต้องใช้ความเร็วในการตอบโต้ การทดสอบและการฝึกปฏิบัติ ในช่วงปี สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบสี่ ขีปนาวุธ SDF ห้าสิบห้า ได้ผ่านการทดสอบจริงในภาคสนามหลายครั้งโดยการยิงจากพื้นที่ห่างไกลเข้าสู่เป้าหมายจำลองในทะเลเปิดผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงระดับความแม่นยำและความน่าเชื่อถือที่สูงเกินความคาดหมาย นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมร่วมกับระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าและศูนย์ควบคุมการยิงระดับยุทธศาสตร์ เพื่อให้การตอบสนองของระบบเป็นไปอย่างไร้รอยต่อในสถานการณ์วิกฤต ผลกระทบในระดับภูมิภาค การเปิดตัว SDF ห้าสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนในระดับภูมิภาคหลายประเทศเริ่มประเมินผลกระทบต่อดุลอำนาจ และเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน SDF ห้าสิบห้า ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางการทูตโดยช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีนานาชาติ และลดความเสี่ยงจากการถูกรุกรานจากอำนาจภายนอก การวางแผนอนาคต SDF ห้าสิบห้า รุ่นต่อไป แม้ว่า SDF ห้าสิบห้า จะเป็นระบบที่ล้ำหน้าแต่หน่วยพัฒนาอาวุธยังมีแผนพัฒนารุ่นต่อไปที่ชื่อว่า SDF ห้าสิบห้า เอ็กซ์ ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการติดตั้งหัวรบหลายลูก เมลบนขีปนาวุธลูกเดียวทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหลายแห่งได้พร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยี Stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยประเมินเป้าหมายและตัดสินใจการยิงได้แบบอัตโนมัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน บทสรุป SDF ห้าสิบห้า กับบทบาทที่มากกว่าแค่ขีปนาวุธ SDF ห้าสิบห้า คือเครื่องยืนยันว่าประเทศที่มีความสามารถทางเทคโนโลยีสามารถสร้างสมดุลแห่งอำนาจได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตกหรือพันธมิตรใดๆ ขีปนาวุธนี้ไม่ใช่แค่เครื่องยิงแต่คือสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ในโลกที่ความขัดแย้งอาจปะทุได้ทุกเมื่อการมีขีปนาวุธอย่าง SDF ห้าสิบห้า ไว้ในครอบครอง จึงเปรียบเสมือนการถือไพ่เหนือกว่าบนโต๊ะเจรจาทางทหารและการเมืองระดับโลก หากคุณต้องการให้สคริปต์นี้เสริมด้วยเนื้อหาเชิงเปรียบเทียบกับขีปนาวุธของประเทศอื่น หรือเจาะรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นเทคโนโลยีหัวรบ เอ ไอ ความสามารถทะลวงโล่ป้องกันและอื่นๆ บอกได้เลยครับ